สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตที่ผิดพลาด ผิดพลาดอะไร ผิดพลาดในการเรียนรู้ค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาแต่งงานกับสามีมา 8-9 ปี แต่โมนาไม่เคยได้ศึกษาเรื่องอินเทอร์เน็ตเลย ตอนนี้โมนาถูกตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในบ้านเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตในบ้านจึงใช้งานไม่ได้ โมนาก็จึงจะต้องใช้ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตจากที่ทำงาน เฉพาะเวลาที่โมนาไปทำงานที่ทำงาน แต่คราวนี้ตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะมีโรควิบวับ วิบวับวิบวับเขาก็จะ plan งานให้ไปทำงาน ก็คือสัปดาห์หนึ่งวันสองวัน แล้วแต่หัวหน้าจะ plan งาน แล้วแต่หัวหน้าจะรับงานมาอีกทีหนึ่งแล้วเราถึงจะได้ไปทำงาน โมนาก็ถ้าได้ไปทำงาน โมนาก็จะไปทำงาน <laughs> ไปที่ทำงานเร็วกว่าปกติก่อน1 ชั่วโมง เพื่อไปเช็คอีเมล เช็คอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่างในiPad เนาะหลังจากนั้นก็ต้องทำงาน แล้วเวลาทำงานเราก็ไม่สามารถเข้าไปดูเพื่อนๆได้ เพราะว่าต้องรีบในการทำงาน จึงไม่สามารถเข้าไปติดตามเพื่อน หรือว่าเข้าไปดูคลิปวิดีโอของเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube อาจจะได้เข้าเป็นคนสองคน เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่พร้อม เราจึงไม่สะดวกเนาะแต่เมื่อไรที่โมนาสะดวกแล้วโมนาก็จะตามไปหาเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็จึงอยากจะมาคุยแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นไปได้ก็ขอให้ศึกษาให้มากกว่าโมนาเนาะโมนาไม่ได้ศึกษาและก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์เรื่องสามีเสียชีวิตจะเกิดขึ้น เราจึงไม่ได้ศึกษาและเราก็ยังหลงในตัวเองว่าอุ้ยเรามีผัว เรามีผัวเราไม่กลัวหรอกว่า และเราอยู่ต่างประเทศเราไม่กลัวหรอกเราไม่คิดหรอกว่าปัญหาอินเทอร์เน็ตจะเกิดขึ้นกับเรา ตอนนี้ปัญหาอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นกับโมนา โมนาทำอะไรบ้าง โมนาทำอะไรบ้าง ตอนนี้ไม่มีสัญญาณใช้ในบ้าน โมนาก็ติดต่อกับบริษัทอินเทอร์เน็ต แล้วก็พูดบอกเขาถามเขาว่าจะต้องทำยังไง เขาก็บอกและเขาก็แนะนำเรามาว่าถ้าอยากจะใช้ด่วนต้องไปจ่ายอินเทอร์เน็ตของเก่าที่สามีเคยสร้างไว้ แต่ คราวนี้เราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรใบเสร็จที่จะไปจ่ายใบเสร็จที่จะไปจ่ายอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเขาพูดมาใช่ไหมเขาพูดมาไม่มีใบเสร็จเขาบอกให้เราโทรไปหาธนาคารธนาคารก็อยากจะช่วยเหลือเรานะธนาคารก็อยากจะช่วยเหลือเรานะ อยากจะช่วยเหลือจ่ายอินเทอร์เน็ตให้เราแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่มีใบเสร็จ โมนาจึงจะต้องไปติดต่อใบเสร็จ กับ บริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งนั้น แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อ คือเราคุยกัน 2-3 รอบแล้วเขาก็ส่งซิมการ์ดมาเพื่อให้เรา ไว้รอกล่องรับสัญญาณตัวใหม่มาให้เรา เราก็ต้องรอต่อไปจนถึงวันที่17 กุมภาพันธ์ มันจึงเป็นเรื่องที่เกินคำบรรยาย เกินคำบรรยายก็คือ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ พออยู่ในบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เหมือนคนไม่มีมือไม่มี ไม่เห็นโลกไม่เห็นโลกภายนอกไปเลย ไม่เห็นโลกภายนอกไปเลยและสำคัญเอกสารเราเปิดดูไม่ได้เราเปิดดูไม่ได้เอกสารอะไรที่มาหาเราช่วงนี้เราเปิดดูไม่ได้เนาะมันจึงเป็นอะไรที่ลำบากมากๆจึงอยากให้พี่ๆเมียฝรั่งเนาะพี่ๆเมียฝรั่งทุกคนเนาะ ได้ศึกษาตรงนี้ว่า ยังไง โมนามี password นะโมนามี password แต่กล่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราไม่สามารถเข้าได้เพราะมันเป็นชื่อของสามีอันเก่า มันเป็นชื่อของสามีอันเก่า เราจึงต้องจ่ายก่อนถึงจะได้ แต่การจ่ายถ้าไม่มีบิลธนาคารเขาก็ไม่จ่ายให้เราธนาคารเขาพร้อมนะพร้อมที่จะจ่ายให้แต่มันไม่มีบิลธนาคารก็จ่ายไม่ได้และการติดต่อถ้าพูดกันหลายๆรอบโมนาก็มีความรู้สึกว่าภาษาเราอะ อาจจะเข้าใจ บ้างไม่เข้าใจบ้างเราจึงต้องรออีกอันนี้ก็เหมือนการ อาศัยคนอื่นอาศัยจมูกคนอื่นดม เราก็ต้องรอเวลาว่าคนที่จะมาช่วยเราเพื่อนบ้านที่จะมาช่วยเราอ่ะเขาจะมาเวลาไหน เขาจะมาเวลาไหน เราก็ต้องรอเขาอีก แล้ววันนี้เขาบอกเขาจะมาบ่าย 2 โมง ก็คือยังไม่ถึงเวลานะเนาะ ก็จึงอยากจะมาคุยมาเล่าให้ฟังว่า หนึ่งถ้าเราได้เรียนรู้ ถ้าเราได้เรียนรู้ ตามทัน เรียนรู้และตามทัน ตามทันบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งนั้น อะไรที่เรียกว่าเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ต เรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตก็แค่อยากจะให้ อย่าทำเหมือนโมนาอย่าทำเหมือนโมนาคือจดหมายอะไรมาของสามีก็แล้วแต่ หยิบออกจากตู้ไปรษณีย์เสร็จก็มาวางบนโต๊ะสามีก็เป็นคนเคลียร์ทั้งหมดสามีก็เป็นคนเคลียร์ทั้งหมดโมนาก็จะไม่รู้เลยว่าอะไร ทำไมถึงไม่ใส่ใจถามสามีบ้างล่ะ ว่ามันเป็นจดหมายอะไรเราเคยถามเขาก็บอกว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายแต่เราก็ไม่เน้นอีกค่าใช้จ่ายอะไร ค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณจ่าย พอมาถึงวันนี้ อินเทอร์เน็ตของต่างประเทศ อินเทอร์เน็ตของต่างประเทศ เราจะ เสียเราจะจ่ายเนี่ย3 เดือนจ่ายครั้ง3 เดือนบิลจะมาเก็บครั้งหนึ่ง3 เดือนบิลก็จะมาเก็บครั้งหนึ่ง แล้วของสามีที่สามีทำไว้ มันก็สิ้นสุด สิ้นเดือนมกรา พอขึ้นเดือนกุมภาปั๊บ พอขึ้นเดือนกุมภาปั๊บนางก็ตัดเลยจ้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดเลยในบ้านจึงไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ พอไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำไงล่ะ อ่ะสัปดาห์แรกที่คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งกล่องมาให้เราอันนี้คือการพอเรามีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็แก้ไขโดยการโทรไปหาที่ทำงานของสามี พอโทรไปหาที่ทำงานของสามีเขาก็บอกว่าสามีจ่ายถึงเดือนมกราพอสิ้นเดือนมกราปั๊บมันก็ต้อง เริ่มต้นคิดเป็นเงินใหม่ เราก็ไม่ได้ชะล่าใจเราก็ไม่ได้ตระหนักตรงนั้นเนาะ ว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะโดนตัด อยู่ที่นี่มาตั้งนานก็เพิ่งครั้งแรกนี่แหละที่โดนตัดเนาะก็ให้เรียนรู้ว่า ครบ3 เดือน3 เดือนเมื่อไหร่เราก็ต้องจ่ายถ้าเราไม่จ่ายเขาก็ตัดแล้วก็ตัดทันทีด้วย ตัดทันทีเลยพอวันที่2ปั๊บ2 กุมภาตัดเลยจ้ะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้ พอไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็ติดต่อที่ทำงานเสร็จปั๊บที่ทำงานก็บอกว่าให้ติดต่อที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็โทรไปที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรไปที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเขาจะส่งกล่องมาให้ เราก็คิดว่าเขาจะส่งกล่องที่ไหนได้เขาส่งซิมการ์ดมาให้เราเพื่อให้เราใส่กล่องแต่กล่องจะมาอันนี้เป็นการต่อสัญญาจากเหมือนเปลี่ยนชื่อจากสามีมาเป็นเราเนาะ สัญญาณกล่องนี้ก็จะมาหลังจากที่เราคุย contact กับเขาอะ คุยตกลงกับเขาอีก2 สัปดาห์แต่ถ้าเป็นกรณีว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดคุณจะต้องรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี้ประมาณ1 เดือนจ้าประมาณ1 เดือนจ้ารถไฟมารถไฟมารถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้ว รถไฟไปแล้ว พอเราคุยติดต่อทางสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าถ้าคุณอยากใช้เร็วคุณก็ต้องไปจ่ายของเก่าของสามี แล้วของเก่าของสามีมันไม่มีบิลเราจะจ่ายยังไง มันไม่มีบิลเราจะจ่ายยังไง เราก็ต้องรอคุยกับเขาอีกวันนี้ว่าจะต้องมีบิลเนาะ ถ้ายังไงอ่ะเนี่ยก็อยากจะบอกถึงพี่ๆเมียฝรั่งด้วยกันเนาะว่าหนึ่งถ้าเรารู้จักถามสามีคือหนึ่งบางทีก็ไม่ใช่ว่าไม่อย่าทำเหมือนโมนาว่าอะไรอะไรก็สามีต้องจ่ายอะไรอะไรก็สามีต้องจ่ายแค่เราอยากรู้แค่เราอยากถามเขาว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นอะไรยังไงบอกตรงๆไม่โมนาไม่เคยถามเลยว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงโมนาไม่เคยถามสามีเลยว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงพอถึงวันนี้พอโดนตัดขึ้นมาปั๊บเอาแล้วลำบากฉันแล้ว เนาะอันนี้ถ้าเป็น ก็อยากจะบอกว่าให้ถามเนาะให้ถามให้คุยเลยกับสามีเนาะให้ถามให้คุยเลยบางทีหลายๆอย่างในบ้านอ่ะเราก็ต้องรู้บ้างเนาะบางทีหลายๆอย่างในบ้านมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้บ้างค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟจะมาเมื่อไหร่จะจ่ายเมื่อไหร่จ่ายยังไงจ่ายแบบไหน อินเทอร์เน็ตมาเมื่อไหร่จ่ายยังไงจ่ายแบบไหน password มีอะไรบ้างอินเทอร์เน็ตก็ต้องมี password ในบ้านอีกนะ password ในบ้านอีกนะ มันมีหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้เนาะต่อไปนี้โมนาก็ต้องเรียนรู้เริ่มต้นเรียนรู้จากหนึ่งค่าใช้จ่ายในบ้านไปละหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะว่าค่าใช้จ่ายในบ้านอะโมนาจ่ายอะไรไปเท่าไหร่อันนี้คร่าวๆว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหนึ่งต้อง contact ใหม่ต้องคุยกับเขาใหม่ตกลงหนังสือสัญญากับเขาใหม่กว่ากล่องจะมาก็วันที่17 กุมภาพันธ์สัญญาณโดนตัดไปตั้งแต่วันที่2กุมภาพันธ์ก็คือ2สัปดาห์เนาะ2สัปดาห์ถึงจะได้กล่องใหม่มา วันนี้ก็ต้องคุยกันใหม่เนาะ ยังอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงเนาะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องหรือมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของโมนาเนาะ เดี๋ยวโมนาจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายๆอย่างที่โมนาเจอมาช่วงนี้แล้วก็ต้องดำเนินการต่อไป ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะอย่าลืมนะคะตรวจเช็คแล้วก็สอบถามสามีเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะสัญญาณอินเทอร์เน็ตสำคัญมากพอไม่มีขึ้นมานี่เหมือนคนไม่มีมือไม่มีแขนเลยจ้ะเหมือนคนไม่มีมือไม่มีแขนไม่รู้จักโลกภายนอกเลยตอนนี้ไม่รู้จักโลกภายนอกเลยเพราะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ คนไทยในต่างแดนเนาะสะใภ้เดนมาร์กชีวิตวิถีชีวิตโมนาพาแซบค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ